นี่นะครับพี่พี เอฟ ซี ปลาที่เราได้มานะครับนี่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไอ้ล่ำ
เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
ง่วงนอนแล้ว
ไอ้ล่ำง่วงนอนแล้วนะครับพี่
ไอ้ยอ พอจ้อขี้หมอ มันกินตัวก้าอะไรก็ไม่รู้เจ็บมือนะ
อาจจะเป็นแมงมุม
เจ็ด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 ตัวนี้
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะเพื่อนกันเนี่ยโดนแมงมุมเนี่ยที่มีพิษกัดนะครับเนี่ยนะ
เฮ้ยเราว่าแค่นั้น
สวัสดีครับ วันนี้เราไปยิงปลากัน
ครับผมวันนี้นะครับพี่ๆเรามากันหลายคนเลยนะครับ
ใช่
ก็วันนี้ผมแล้วก็ไอ้ล่ำแล้วก็มีพี่วิชัยแล้วก็ มีพี่อีกท่านหนึ่งนะครับผม วันนี้เรามากันห้าคนนะครับทุกคน ก็วันนี้เราตั้งใจที่จะมานอนในป่าแล้วก็ จะมาหาปลาด้วยนะครับผม นะตอนนี้นะครับเราก็ มีทุกคนเราได้ก่อกองไฟไว้แล้วนะกองหนึ่งนะครับ นี่เราก็ได้ผูกเปเรียบร้อยนะ
ใช่
เรามากันห้าคนนะครับพี่ เอฟ ซี ไปล่ำเดี๋ยวเราจะ มาล่ำ อ่ะ อ๋อ วันนี้เรา
โอเค
จะมาทำอะไรกันพี่
โอ้ยวันนี้ลงน้ำสักหน่อยนะบรรยากาศเย็นมากทุกคน
น้ำเนี่ย
อากาศดีด้วยนะครับนะ
ใช่ทุกคน
วันนี
ก็วัน้
น้องเบสเซียนมือนะครับ ก็เลยพามาแก้หน่อยนะทุกคน
นี่ทุกคนวันนี้พี่วิชัยจะพาผมเนี่ยมายิงปลาแล้วก็
ใช่
มีเจ้ากอลัมด้วยแล้วก็นู่น
ใช่
ทุกคนมีพี่อีกสองคนนะครับกำลังเดินไปเอาเหล็ก นะครับพี่ๆก็เรามาลุ้นกันนะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะเจอปลาหรือเปล่านะครับผม ล่ามไหนพี่ด้วน
มันไม่แน่น
ของพี่อยู่ไหน
นะ
อ๋ออันนั้นของพี่นะเอออันนั้นของล่าม
ไม่แน่น
ปรับได้ไหม เราไม่รู้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยมีปลาหรือเปล่า แต่ว่าลูกปลาเล็กๆเนี่ยก็มีเยอะนะครับทุกคนครับ ก็ไม่ดราม่ากันนะพี่ๆเพราะว่าหากินแบบ ธรรมชาตินะครับผม นี่ล่ำอ่ะชอบหาปูหาปลาผมก็เลย พามาเลยนะครับผม ได้อ่ะ
ได้
บรรยากาศนี่นะครับพี่ๆนี่อ่ะ ให้ดู มันคือน้ำจากธรรมชาติจากบนเขานะไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ย มีปลาหรือเปล่านะครับ น้ำเนี่ยต้องบอกว่าเย็นมากพี่เย็นมากเย็นเจี๊ยบ นะครับ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะเตรียมของนะครับ ล่ำเดี๋ยวถือมาเดี๋ยวเราจะไปไล่ยิงจากข้างล่าง เอาปืนพี่วิชัยมาด้วย
แล้วก็
ไปทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปยิงตั้งแต่ข้างล่างเลยดีกว่า ผมไม่รู้นะว่าเราจะได้ปลากันหรือเปล่า นี่ก็ชิวๆทุกคน พายล่ำมานอนป่าด้วยนะ อึ๊บ นี่ ไฟของเราดับไม่ได้นะถ้าดับไปเนี่ยแถวนี้น่ากลัวด้วย นะครับ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเลยนะว่าเราจะได้ปลากี่ตัวนะครับผม นี่นะครับพี่ พี เอฟ ซี ก็ปลาที่เราได้มานะครับผลงาน โอ้โห นี่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ทุกคน
สุดยอดป่ะ
สุดยอดพี่อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ
ปลาเวียน
ปลาเวียนใช่ไหม
ใช่ปลาเวียนมันจะมีปีกข้างล่างอยู่สี่อัน
เนี่ยนะ
ใช่
อ๋อคือปลาเวียน
ไม่ใช่ปลาพวงหรอวะใช่
เออเหมือนปลาพวงนะ
ปลาพวงนี่ อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งป่ะเนี่ย
อีกแบบหนึ่งเหรอ เป็นแบบนี้นะพี่ปลา น่าจะปลาพวงอ่ะ ใหญ่มากเลยนะครับทุกคนครับ เป็นไง พี่ชาย
เดือดจริง
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ให้เดอะสลับให้เพื่อนลงมั้ง
อ๋อสลับกันใช่ไหมครับ
ใช่โดดให้เจนใช้ยิงอย่างเดียวโด เกือบล้างหมด
เดี๋ยวปลาหมด
ใช่
โอ้โหผลงานของเรานะครับพี่แล้วก็ ไอ้ล่ำ
เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
ง่วงนอนแล้ว
<laughs> ไหนเปิดหน้าดูดิ ไอ้ล่ำง่วงนอนแล้วนะครับพี่
ไอ้หรอ ปอจอขี้หมอ มีเหี้ยเหรอจับดูดิ
เดี๋ยวเก็บ เก็บเก็บดีๆนะไปชงไฟฉาย
หนาวใช่ไหม
หนาวไหม นี่ทุกคนไอ้ล่ำนอนตรงนี้ส่วนผมนอนตรงนี้นะครับ
อะไรกันวะ
แล้วมีตรงนู้นอีก
ไม่รู้ว่า พอกระบอลเขาจะรู้หลาน
อืม
ยิงแก่นะ
ผมบอกนะว่าผลงานวันนี้
รู้อะไรไม่ใครอยากจะชอบไอ้
มีแต่ปลาพวงนะ
เลยเลยก็เลยไม่อุ้ยมีอะไรบอสโต
ก็ไม่รู้ว่าปลาพวงหรือปลาเวียนนะพี่ แต่ผมคิดว่าเป็นปลาพวง นะครับ
ปลาพวงปลาพวง
ตัวใหญ่นะพี่ตัว มีตัวใหญ่กว่านี้ไหมพี่วิชัย
ดูดิ หาไม่เจอเลย
หาไม่เจอแล้ว โอ้แค่นี้ก็ใหญ่นะทุกคน นี่ อ๋อแล้วปลาตัวนี้ใครยิงได้นะพี่ เนี่ย ปลา ใหญ่พี่ นี่ไซส์แต่ละตัวนะ ผมบอกเลย ใช้ได้เลยทุกคน
ไม่อะไรร้อน
เดี๋ยว ผมดูกันนะว่าผมเนี่ยจะไปยิงอีกหรือเปล่า ก็เพราะว่าที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเนี่ย มัน ไม่มีคนถือกล้องให้ผมนะครับพี่ นะก็เลย ไม่ได้ถ่ายช็อตตอนได้ปลานะครับ ก็ต้องบอกว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็น นะครับทุกคน เย็นมากๆเลยแหละ พอรามนี้ก็คือ ต้องยอมแพ้เลยพี่ ก่อไฟเลยล่ำ
กินไหม
ฮะ ไม่กินกินเลย ยังไงหวานเจี๊ยบ
หนาวครับกินมาม่าครับ
เอากินมาม่าหนาวใช่ไหม
ใช่ไม่กินโดก้าอะไรก็ไม่รู้เจ็บมือนะเจ็บที่ในใจนะเว้ย
ไหน อะไรนะ
เจ็บเจ็บเจ็บที่ในใจ
เจ็บถึงในใจเลย
ใช่
อ๋อ
โดก้าเจ็บจริงๆนะ
แมงมุมบอกว่า
อาจจะเป็นแมงมุม
เจ็บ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 ตัวนี้คือในใจนะทุกคน
เฮ้ย
แมงป่องนี่ไม่ใช่ไม่น่าใช่นะ
แมงมุมหรือเปล่า
ไม่มีแรงแล้วเจ็บ
ไม่มีแรงแล้วใช่ไหมเจ็บ
อืม
ก็คนนี้ก็สุดยอดเลยนะครับพี่
จริงไหมครับ
ไม่กิน <laughs> ชื่อชื่อช่อง YouTube ช่องอะไรนะ
ตามพาหานะครับ
การการพาฮา ก็ฝากพี่ เอฟ ซี เข้าไปติดตามกันด้วยนะครับการพาฮานะพี่
ครับ
นะก็ เพิ่งจะทำยังไม่นานนะพี่ นะครับก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ส่วนลำเนี่ยไม่ไหวแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่หรอก
จะนอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ระหว่างนอนรอเนี่ยก็หาฟืนนะนะล่ำ
เออ
พี่ชายนี้ต้นอะไรต้นไทรปะ ต้นใหญ่มากพี่ใหญ่มากนะครับ เราคืนนี้เราจะนอนใกล้ๆต้นไทรเลยนะ ใหญ่จริงนะครับทุกคน
ใช่ดูแลป่าบนเรื่องนะ ใครอยากดูเลย
เพราะดีนู่นเนี่ย
ไม่ชอบอ่ะ
สุดยอดนะครับไอ้ลำก็ ยิงปลาได้กี่ตัวลำ <laughs> น้ำเย็นมากน้ำเย็นไหม
เย็น
อากาศเป็นไงบ้าง
หนาว
หนาว โอเคกินไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมานั่งผิงไฟก่อนนะสักพักหนึ่งเราจะลุยต่อใช่ไหมกัน
ใช่ครับ
ไปยิงต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
จัดไปโอเคทุกคน ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะ
วันนี้ช่วยเราอยู่
ก็เพื่อนกันเนี่ยโดนน่าจะโดนแมงมุมเนี่ยที่มีพิษกัดนะครับไหนกันดูดิ
ดูกะ
เนี่ยนะ
เอ้ยเราว่าจะนะคลาคลาคลานะ
เจ็บไหม เนี่ยเหรอ
ที่คอคอนี่สนิทแล้วก็ที่นี่สนิทโอ้โหเราว่าดิเช่แล้วเว้ย
มือบวมเลยนะทุกคน
อืม
เราต้องเปลี่ยนแผนพี่ กระจกเก็บเข้าไปอ่ะ
เก็บแล้ว
หมดอย่างเหล็กเก็บเหล็ก โอ้เราต้องเดินทางไปค่อนข้างที่จะไกลเลยนะพี่ นะเราก็ต้องคอย save ทีมงานนะพี่นะเพราะว่า <coughs> อาจจะเกิดอันตรายได้ นะครับ
วันดาโบเราตัววันตัวบดอ่ะที่คนมาตัวตัว
ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะทุกคน
ว่าที่วันนี้ที่มีตัวกันเนาะ เดี๋ยวก็เลยที่พูดเลยยันเลยดีเอาที่ได้จีดีเจ็ดเล่
เดี๋ยวเราเก็บของเรียบร้อยแล้ว
เปิดพอมา
เออ บอกว่าการกับผู้
เจอตัวเดียวอ่ะ ถ้ากูว่ามันแพ้แน่ละว่ะ เออ พวกเรามา
น่าจะแพ้แหละพี่ถ้าบวมเป่งขนาดนั้น
แล้วก็ เราโดนน้ำแล้วอากาศมันเย็นด้วยไงทำให้คนแพ้ง่ายเลย
ทีแรกเรากะว่าเราจะ เราจะไปยิงต่อนะแต่ว่า
ที่ว่าจะไปยีต่อนะทุกคนแต่ว่า เรากำไม่ไหวแล้ว
อืมไอ้รามก็กำลังจะนอนเลยพี่แต่ว่า ต้องรีบปลุก ใช่เราต้องคอย save ร่างกาย นะครับ เรากลับไปนอนต่อที่บ้านนะราม ง่วงนอนอ่ะ
เอาละกันเดี๋ยวพลังมึงวะ มึงก็ข้อละมึงไม่ทำว่าอะไร
เขาบอกเหรอ
อย่าพลังมึงอย่าที่ไหน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาแล้วเดี๋ยวพี่ถือเหล็กฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ลืมอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าลืมอะไรหรือเปล่า
เอ้ยโมทเยอะเลย
ไม่น่าลืมเลยนะพี่
เอ้ยเหรอหมอ
เมื่อกี้การโดนกัดตรงข้างล่างนู่นนะพี่
但那个那么小啊？哎，
แจงพี่ เจนชาย
ไม่ค่าตัวตัว ก็มันก็ก็เลย
ดับไฟให้สนิทเลยนะ
ใครรู้อยู่
ดับไฟให้สนิทเลย ไปแล้วลอยไปแล้ว
เอาพี่
ไป รามบอก กูไม่ไหวแล้วกูง่วงนอน <laughs> รามกำลัง
เดินตามทางไปเลยเหรอ
น่าจะเดินตามนี้ไปแหละเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไปพร้อมกัน เรามาด้วยกันเราก็ต้องกลับด้วยกันนะล่ำ ไป
ไหวไหมล่ะ
โอ้ย
ไหวนะ
ไอ้ล่ำมันง่วงนอนแล้วพี่เอ้ย
ใช่หรอ
เมื่อกี้มันกำลังจะหลับเลย
อืม
เดี๋ยวกลับไปนอนต่อที่บ้าน
เดี๋ยวดูว่าราคาดี เกลน
ไปทุกคน
นี่ก็
เกิดเหตุการณ์แบบนี้เราต้องกลับนะพี่ นอนนอนไม่ได้นะ
เพราะว่าเราก็ต้อง
ว่าเดี๋ยวเพื่อนเราเนี่ยเจ็บ
กัดกันกันนะ
โอ้นี่บึ้งตัวมันเริ่มเลยพี่
อะไรอ่ะ
บึ้ง แมงมุมมารู้จักว่าบึ้งอ่ะที่เขาเรียกบึ้งเนี่ยนะ
เหรอเข้าไปแล้วเหรอ
นั่นนะตัวอย่างใหญ่เลย
เออเออว่ะ
เหมือนมีไข่ด้วยพี่
เออ อ่ะชื่อก่อนเหรอ
โอ้ยอีเดี๋ยวว่าที่โดโดโดบางอย่างเนี่ย
โอ้
อ๋อใช่เหรอ
มีพิษพิษร้ายแรงมากพี่ตัวนี้
อะไรวะที่กับกู
งูจะแพ้ไม่ใช่เหรอ
อืม มันก็มีพิษเหมือนงูอ่ะ
เว้ยที่เราไปอยู่อยู่
บึ้งเนี่ยน่ากลัว
บ้านเลยที่เราที่เรา
งูเหรอวะยอ
เอาหัวเลยเลยเอาหัวเลยที่เราจะ
ไป
เทมา
แพ้ว่ะ
เทมานะ
เออ
ดีขึ้นอย่าง หรือว่า
รีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่าพี่
หรือว่าแย่กว่าเดิม
เจ็บมันด่ามันเดมาไงเนี่ย
ลองกำได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ ไปเดี๋ยวรีบเดินทางกลับไปเลยดีกว่านะครับทุกคนครับ อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะพี่ ไป นี่นะทุกคน ก็เรานะได้เดิน มาถึงทางที่เรามาแล้วนะพี่ ก็ต้องบอกว่าไกลมากๆนะครับ ส่วนการเนี่ยรีบเดินมากเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ย ปวดนิ้วนะที่โดน น่าจะโดนแมงมุมกัดอะพี่ แต่เราไม่เจอตัวนะ บวมเป่งเลยนะมือ ใกล้จะถึงแล้วแหละพี่เพราะว่าเราได้ยินเสียงหมาหอน รามง่วงนอนยัง รามนี่คือแบบไม่ไม่มีเสียงไม่มีเสียงคุยไม่มีเสียงพูดแล้วนะ เฮ้ย การก็ไม่ได้ใส่รองเท้านะพี่ นี่ทางนี้การ มันรกนะ
มามาชื่อนี้ มันก็พูดว่ามันก็เดินตักมาสักพัก
ไปเลยลำ
โอกาสกู
ปัวกัด ทางนี้ มันเจี๊ยบ
จะลงทางด้วยนะ มันก็บอกก็บอกว่าแต่ก่อน
เอาไงพี่
ไม่รู้อ่ะ
การ ทางนี้ครับ
ทางนี้ไม่ใช่หรอ มึงไม่ได้
ไม่ใช่จะใกล้ในมอเตอร์ไซค์ด้วย
นี่
ทางเดียวกันนั่นแหละ
ทางเดียวกัน
ทำอยู่กันนี่แต่ว่า ถ้ากลับไปที่คาราเนี่ยก็ต้องขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ
อะไรเราก็มาเส้นนี้อยู่แล้ว
อ่า
แล้วแต่มึงนะนะถ้ามึงกล้าทำนี่ก็ไม่ต้องเดี๋ยวขึ้นไป
ทางนี้มีทางเหรอ
มันรก
มันรกไง
อ้อมไปก่อนก็ได้
ที่แรกกูมามีทางอันนี้นะทีนี้แต่กูจำไม่ได้ว่ะ
เหมือนจะหลงใช่ไหมกัน ไม่หลงหรือไม่ กลางคืนเนี่ยเราอาจจะหลงทิศทางได้นะพี่
นี่กูเจ็บเหรอ
ระวังน้ำนะเพื่อน
นอนในป่าแล้ว
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันถึงรถเลยดีกว่า ต้องเดินไปอีกไกลเลยนะครับผม เป็นไงบ้างกัน
กระบะนะครับ
ดีขึ้นไหม
สู้ครับ
โดนอะไรใกล้ๆ
อืมอืมมีครับ
นายโดนน้ำแทงป่ะ
เข้ามาเช
นายดูมือดิ
ป้านะ เข้าไปนะมั้ง แล้วเออกระดาษ
โอ้ทุกคนนิ้วก้อยบวมบวมบวมมากเลยพี่ พี่ให้ดูดิ
อืม
ขยับไม่ได้เลยนะพี่
เดี๋ยวนี้หน่อย
อืม นี่ทุกคนครับ เรามาถึงมอไซค์แล้วนะพี่ กว่าเราจะมาถึงอ่ะต้องบอกเลยนะครับว่า โห ไกลมากๆเลยทุกคน นะครับ ไกลมากๆพี่ ไปเดี๋ยวเรา จะรีบ กลับกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนกันเนี่ยไม่ค่อยไหวแล้วพี่ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่าครับผม นี่เลยนะครับทุกคนครับเราเนี่ยก็ได้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ ข้าวของเราก็วางไว้ข้างนอกหมดเลยนะพี่ ตรงนี้ก็เป็นพี่วิชัยนอน ส่วนนี้ผมนอน แล้วก็ล่ามนอนตรงนี้นะ
ใช่
นอนอย่างง่วงนอนอย่างล่ามไหม
ง่วงแล้ว
ง่วงแล้วนะ
ง่วงตั้งแต่เดินกลับมาแล้ว
เออทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะพี่ อืมก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเข้านอนแล้วเดี๋ยวเรา ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับพี่ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตอาการของการด้วยนะเป็นไงบ้างการ
เจ๊อยู่นะ
เจ็บอยู่ใช่ไหม อืมเราก็ต้องมานอนเป็นเพื่อนกันนะพี่ มาโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามา เข้านอนเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยดีกว่าครับผมราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนครับเราเนี่ยก็ตื่นแล้วนะเมื่อคืนหลับสบายไหมล่ำ
สบาย
นะเมื่อคืนเราหลับสบายมากเราผูกเปลนอนกันตรงนี้นะครับ ก็ เราตื่นมาแล้วก็เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยว เราก็จะเดินทางกลับนะล่ำนะ
ใช่
อย่าลืมเอาปลา เดี๋ยวต้องเอาปลาไปกินด้วยนะทุกคน ไม่งั้นนะเมื่อคืนนะเรานอนในป่าแล้วแหละเพราะว่า เพื่อนผมเนี่ยโดน น่าจะโดนแมงมุมกัดมือนะทุกคน มือบวมมากเลย เมื่อคืนยิงปลาได้กี่ตัวลำ
ไม่ได้
ไม่ได้เลย <laughs> อืม เมื่อคืนยิงปลาไอ้ล่ำยิงไม่ได้สักตัวเลยนะครับทุกคน หลุดเลย นี่ก็เช้านี้บรรยากาศดีมากพี่ นี่เราอยู่บ้านพี่ชายนะครับ อากาศดีมากเหมือนฝนเนี่ยจะตก นะครับ ก็โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะเก็บข้าวของแล้วก็ เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะพี่ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ